ตอบคำถามเรื่องสิวสิว
ดันสิวไหมจะลอกไหมคะสิวผดใช้ได้ไหมใช้แล้วจะแสบหรือเปล่าสิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมเนี่ยสิวผดเยอะมาก
ตอบคำถามเกี่ยวกับสิวซิ่วเซรั่มที่มีคนถามเข้ามาเยอะมาก
พวกเรารวบรวมคำถามมาไว้ในคลิปนี้แล้ว
เริ่มที่คำถามแรก เป็นสิวผดใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ค่ะ นอกจากนี้ใครที่เป็นสิวอักเสบทั้งหัวขาวหัวดำ สิวฮอร์โมน สิวอักเสบ สิวเซียน ก็สามารถใช้สิวซิ่วเซรั่มได้หมดค่ะ
ใช้แล้วผิวจะแห้งลอกเป็นขุยไหมแรงหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ตัวเนี้ยอ่อนโยนออกแบบมาเพื่อผิวแพ้ง่าย ผ่านการทดสอบภายใต้การดูแลของแพทย์ผิวหนังจากเดิมสแกนเอเชีย ไม่แห้งไม่ลอกใช้ได้ต่อเนื่องเลย
ผลการทดสอบนะคะ พบว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ไม่ก่อให้เกิดการอุดตัน และไม่ก่อให้เกิดสิวใหม่ด้วยค่ะ
แล้วคำถามยอดฮิตสุดๆที่เจอบ่อยมากก็คือ
ดันสิวไหม
ต้องบอกก่อนเลยว่าสิวซิ่วเซรั่มเนี่ยมีความอ่อนโยนมาก โอกาสดันสิวถือว่าน้อยเลย แต่ถ้าใต้ผิวเรามีสิวอุดตันซ่อนอยู่ช่วงแรกๆก็อาจจะเห็นสิวอุดตันถูกดันออกมาได้ค่ะ
ซึ่งการดันสิวก็อาจจะเกิดในช่วง สองถึงหก สัปดาห์แรก
โดยการดันสิวนะคะ มักจะเกิดขึ้นในจุดที่เคยเป็นมาก่อน แนะนำให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ผิวปรับตัว และลดการเกิดสิวใหม่ในระยะยาวค่ะ
ให้เรื่องสิวเป็นเรื่องจิ๋วต้องสิวซิ่วเซรั่ม